เราจะทำชาบูอีกแล้ว แต่ไม่ได้ชาบูธรรมดา แล้วตอนนี้คือแม่บุ๊คเขาก็แบบว่ายังไม่รู้วิธีทำแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ย
นี่อ่ะอ่ะ
ก็เลยมาถามแม่เพราะแม่เขาเคยทำมั่วๆแล้วออกมาอร่อย อุ้ย
มาทางไหนไปทางนั้นเลยมาทางไหนไปทางนั้นเลย
มาทางไหนไปทางนั้นเลย ไม้ที่เราจะตามหาวันนี้มีไหมถ้าไม่มีก็ต้องไปถ่ายพรุ่งนี้ต่อไปนะฮะไปช่วงแม่แจกสูตร
เอาใส่มาใส่
อุ้ยเอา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  ไม่รีบใส่ขนาดนั้นนะ
ไม่เดี๋ยวมันพุ่งกันหมดเลย
อ๋อ โอเค เอาเร็ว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  นี่มาทางนี้ มาทางนี้ เอาเอามาอยู่นู่นเหรอเอาไป เร็ว
พริกแกงต้องอันนี้เท่านั้นถ้าจะทำอ่ะ
เดี๋ยว คืออะไรมาถามอะไรกันเนี่ย
วันนี้เราจะทำน้ำยาปู ก็เลยมาถามแม่เรื่องพริกแกง แม่ไม่ให้ใช้พริกแกงสำเร็จแต่ว่าอันนี้คือแม่โขลก
ไม่แล้วแม่ทำเป็นที่ไหนอ่ะเฮ้ย เอาดีๆแม่ทำเป็นเหรอน้ำยาปูอ่ะเคยทำที่ไหน
ทำไม่เป็นหรอก
เออ
ขายมาจนเลี้ยงลูกโตเนี่ย
โอ้โห
จนหลานสามขวบ
นี่คือตอนนี้ทุกคนแม่บุ๊คเขาจะทำน้ำยาปูแต่ทำไม่เป็น
เราเคยทำแต่ว่าเราใช้พริกแกงสำเร็จแต่ว่าทีเนี้ยแม่แบบว่าไม่โอเคแม่เขาแบบมี
ทำไมทิ้งอ่ะ ฮะ
อ๋อ
เวลาเขาโขลกเองเขาเลยบอกว่าให้ใช้อันนี้
อ๋อนี่คือน้ำพริกน้ำยาเลยเหรอ
ทำเองอันนี้โดยตรง
ใช่เขาโขลกมาแล้ว
ถ้าไปซื้อมาเปลี่ยนเลยนะรถเปลี่ยนนะ
ไม่แล้วทำออกมาจะอร่อยอ่ะเป็นแค่ อุ้ย
นี่
คือทุกคนวันนี้เราจะทำชาบูอีกแล้วแต่ไม่ได้ชาบูธรรมดาเป็นชาบูน้ำยาปูหมูเมตรทุกคนเคยหมูเมตรไหมบ้านเรามันมีแค่นี้ทุกคนแต่เราจะทำแบบอยากได้หมูเมตรคือแบบยาวๆเป็นเมตรวางแบบยาวๆเลยอ่ะทุกคนแล้วตอนนี้คือแม่บุ๊คเขาก็แบบว่ายังไม่รู้วิธีทำแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยก็เลยมาถามแม่เพราะแม่เขาเคยทำมั่วๆแล้วออกมาอร่อยอุ้ย
เฮ้ยไปไหน นี่อ่ะอ่ะ มาทางไหนไปทางนั้นเลยมาทางไหนไปทางนั้นเลย
มาทางไหนไปทางนั้นเลย วันนี้ชาบูน้ำยาปูของเราเนี่ยมันจะต้องไม่ธรรมดาทุกคนเพราะว่าเป็นสูตรของแม่เราเองนะฮะทุกคนสามารถนำสูตรเนี้ยไปทำขายได้เลยจะบอกให้ว่าเฮียเคยกินของเขาแล้วคือแบบอย่างนี้เลยรสชาติอร่อยแต่บางวันก็ทำไม่อร่อยบางวันก็ทำอร่อย
มันยังไงนี่มันยังไงนี่ มันยังไงนี่ นี่จะดีอยู่แล้วนะนี่
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
เดี๋ยวไปตามหาไม้วางหมูเม็ดกันดีกว่าทุกคนไปไอ้น้ำยา
ไม่มีอะไรยากยิ่งกว่าการทำน้ำยาปู คือตามหาไม้หมูเม็ดเนี่ยแหละค่ะ
ใช่คือเรามีแค่นี้ทุกคนแต่เราอยากได้แบบยาวเป็นเมตรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าไม้ที่เราจะตามหาวันนี้มีไหมถ้าไม่มีก็ต้องไปถ่ายพรุ่งนี้ต่อไปนะฮะไป ตอนนี้ถึงร้านแรกที่เรามาตามหาที่วางหมูเมตรไม่รู้มีหรือเปล่าจริงๆทุกคนถ้าไม่มีเรากะจะเอาหกสิบเซนหกสิบเซนมาต่อกันแต่
ก็จะเป็นเมตรยี่สิบนะคะทุกคน
อ่าแต่เรามีหม้อชาบูแบบเราถ่ายมาหลายครั้งแล้วเนอะมันก็จะน่าเบื่อแต่เรามาหาหม้อชาบูใหม่ดีกว่าว่าแบบเอาแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
ลงทุนเพื่อทุกคนฮะไป และนี่คือหม้อชาบูของเราทุกคน
อันนี้เล็กไป
นี่หม้อชาบูของเราตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะซื้อเลยนะ
สวยมาก
ชอบไหม
ชอบค่ะ
อ่ะโอเคทำเพื่อทุกคน แล้วน้องบีบีก็ไม่ยอมเดินนะทุกคนเฮียก็เป็นตากล้องด้วยแล้วก็อุ้มไปด้วยแล้วก็ตามแม่บุ๊กไปด้วยนะฮะเจอแล้วทุกคนนี่หมูเมตรของเราทุกคนคือเป็นร้านขายชามแบบที่ใหญ่มากแล้วก็เปิดเพลงดังมากอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราแต่ตอนนี้แม่บุ๊กได้แล้วนี่หมูเมตรไหน
ป้าเห็นราคาแล้วป้าจะเป็นลม
เอาดีๆเท่าไหร่
ห้าร้อย
อันละห้าร้อยเลยเหรออันละห้าร้อยเลยเหรออันละห้าร้อยเลยเหรอกะไว้ประมาณสามร้อยสองร้อย
ราคาแรงมากทุกคนแรงแรงมาก
สองอย่างนี้ก็พันหนึ่งแล้วนะทุกคนเอาไงดีเดี๋ยวขอปรึกษาก่อน สรุปแล้วเราได้หม้อชาบูแล้วก็แผ่นหมูเมตรมาที่จะวางหมูของเรากับเนื้อเราคือตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อวัตถุดิบในการทำชาบูหมูเมตรเลยทุกคนซื้อแค่อุปกรณ์หมดไปแล้วตอนนี้ก็ประมาณพันห้าเดี๋ยวไปดูต่อครับว่ามันจะไปจบที่กี่บาทวันนี้นะฮะเมนูนี้ไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหทุกคนตอนนี้คือวุ่นวายมากในครัวฮะแล้วแม่มาทำอะไรช่องเนี้ย
ถ้าโบดูอยู่บอก
ไม่รู้
ฮะ
เลยนะ แม่อยู่ช่องนี้
<laughs> แม่อยู่ช่องนี้แล้วนะ
ใช่
โอ้โห อันนี้คือเดี๋ยวแม่มาช่วยทำใช่ไหมมาช่วยบอกสูตรน้ำยาปู
ใช่ใช่
นะฮะตั้งช่วงใหม่ทุกคนชื่อว่าช่วงแม่แจกสูตรวันนี้มาม่าทำอะไรอยู่คะ
จะเอาปูไปต้มค่ะ
และนี่คือวัตถุดิบในการทำขนมจีนน้ำยาปูมาถึงปั่นกระชายก่อนเลยเราทำเยอะก็ใส่เยอะทำน้อยก็ใส่น้อย
ใส่ใส่เลย
อย่างแรกมาถึงทำอะไรคะ
เปิดแก๊ส
อ่ะมีการหันมอง
อืม
<laughs> มาถึงใส่กะทิเลยฮะมา เป็นน้ำยากะทิเหรอถึงใส่กะทิเยอะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> เราต้องถามเราไม่รู้ไงแม่ต้มกะทิจนเดือดแบบนี้เลยนะฮะเคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหม
ใส่ครึ่งหนึ่งนะอย่าใส่
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่อะไรคะ
ใส่พริกแกงค่ะ
พริกแกงที่เราโขลกไว้เรียบร้อยนะทุกคนอันนี้เป็นแม่เขาทำเองนะฮะ
เอาใส่แล้วใส่
อุ้ยเอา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 
อ่าใส่
ไม่รีบใส่ขนาดนั้นนะ
ไม่เดี๋ยวมันพุ่งขนาดนี้
อ๋อ โอเค นี่ทุกคนคนจนแบบว่าเข้ากันเรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะใส่อะไรคะ
กระชายค่ะ
ใช่
กระชายปั่นทุกคนใส่ลงไปคือชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยอ่า
ใช่
หลังจากนั้นเราก็จะมาเทใส่หม้อนี้เพื่ออะไรครับ <laughs> เทใส่หม้อนี้เพื่อ
มันเล็กไป
เอาไปต้มที่แก๊สใหญ่ คนตัวนี้คือเดือดมากทุกคนนี่คือแบบใส่แค่เกลือลงไปอย่างเดียวนะอ่ะมาม่าชิม
เอาอะไรใส่ใส่ตาลไหม
อืม
ขอหวานนิดนึง
อ่าใส่ตาลเลยพวกใส่ตาล
อ่ะใส่น้ำตาลนิดนึงสไตล์ของช่องเราทุกคนเคล็ดลับนะคือห้ามหยุดคน
พวกใส่ตาล แล้วเดี๋ยว
ใช่เพราะว่ามันจะไหม้
ใช่ไหม ถ้าหยุดคนเลยเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งสองฮะหลังจากที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใส่ปูลงไปเลยคนที่เป็นปูก้อนเลยนะแต่เป็นแช่แข็งมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบปูก้อนแบบสดๆนะนี่ใส่ลงไปเรามีเยอะ
อันนี้เดี๋ยวเราเอาจัดจาน
มามาซื้อปูมากี่บาทครับวันนี้
หกร้อยค่ะ
เอาง่ายคลิปวันนี้เราใช้ทั้งหมดกี่บาท
สามพันสามร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะเราตั้งใจทำจริงฮะสปอนเซอร์ของคลิปนี้ก็คือเราเองเป็นเฮียเองเฮียเป็นคนออกตังเองอ่ะก็ยืนชิมกันไปอยู่เงี้ยอ่ะชิมกันอยู่อย่างเงี้ย
กินไปรอบแล้วนะ อืม ให้แม่ปรุงเพิ่มนิดหน่อยเอง
อ่ะทุกคนใส่เกลือลงไปนิดนึง โอ้โหทุกคนดูน้ำยาของเราแล้วเอาขนมจีนใส่เลยเอาเนื้อจุ่มเอาหมูจุ่มลงไปว้าวทุกอย่างตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดจานก่อนดูว่าวันนี้ชาบู อะไรวะ
ขนมจีนน้ำยาปูหมูเมตร
ไปแล้วมึงนึกเอาเอง
อืม
ชาบูขนมจีนน้ำยาปูหมูเมตรมันจะเป็นยังไงไม่ได้เมตรเดียวทุกคนวันนี้คือเราใช้สองเมตรเลยเพราะว่ามันเป็นจานแบบ
น้ำยาปูหมูเมตร เมตรยี่ส
เมตริยี่สิบก็ได้โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดจานสักครู่เดียวครับไป
บ
And we ain't got nothing, gotta do something, get it right. Gonna keep on running, grab the fun and live it light. And tomorrow's far away. Should I let the party fade? And we ain't got nothing, gotta do something. Let us on tonight. Got a restless mind, and now I won't let go. So let us be crazy before we're cold. You can take us out. Your doubts won't hold us down, 'cause we're gonna light up the sky where we go. Oh, oh. Do you wanna, do you wanna come along with me? Come along with me. Do you wanna? And we ain't got nothing, gotta do something, get it right. Gonna keep on running, grab the fun and live it light. And tomorrow's far away. Should I let the party?
มาแล้วครับทุกคนฮะนี่สวัสดีกล้องที่หนึ่งครับสวัสดีกล้องที่สองด้วยนะครับโอ้โหทุกคนชาบูน้ำยาปูทุกคนกรุณาดูกันนะครับ เพราะว่าเราไปซื้อนี้มาแพงมากพันหนึ่งนะฮะทุกคน
กินแล้วนะเอาขนมจีนไหมคะ
นี่คือเนื้อเมตร
อืม
และนี่คือหมูเมตรโอ้โหนี่ทุกคนดูเนื้อเฮียเดเนื้อท้องวัวที่เฮียชอบที่สุดในโลกเนี่ยเนื้อท้องวัว
มาตักน้ำเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะแม่บุ๊คคือหิวมากทุกคนระหว่างที่กำลังทำอยู่ไปต้มผักกาดแม่กินก่อนมาไปตัดกำลังตัวเองก่อนนี่ทุกคน
อืม
พื้นท้องวัว จุ่มลงไปเลยฮะ หวังว่ามันจะสุก ชาบูน้ำยาปูแม่เคยกินยัง แม่เงียบทุกคนดูจานแม่บุ๊กสิให้กินชาบูมากินขนมจีนกับน้ำยาแล้วมาจะกินหมูเม็ดไหมเนี่ยเนี่ยหมูเม็ดของมาม่าเนี่ยเนี่ย
กินกินกินค่ะ
ดูดิทุกคนถ้าทำขายอย่างนี้นะคือเจ๊งแน่นอนเลยมันข้นเกินไป
อืม
<laughs> ให้เยอะมากข้นคลากเลยอะ
อืม อร่อยมาก
รสชาติดีที่คุณเคยทุกคนนี่ฮะ
อืม
มันเป็นชาบูได้ไหมอะ
อืม
มันเป็นชาบูได้เนาะ
อืม
เนี่ยทุกคน แล้วก็กินเลยฮะ ก่อนจะกินทุกคน
อืม
ราดน้ำจิ้มนิดนึงเฮียเป็นคนที่เวลากินชาบูแล้วติดกินกับน้ำจิ้มอ่ะขอราดนิดนึงทุกคนนี่น้ำจิ้มยากินุกุแล้วก็
อร่อยมาก
อืม โอ้โหน้ำยาคือข้นมากกลิ่นกระชายนี่หนักมากเพราะฉะนั้นขอกินขนมจีนเลยนี่ ทุกคนเนื้อปูเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ
เนื้อปูเน้นๆเลยอ่ะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่ชาบูแล้วมั้งมันคือขนมจีนน้ำยาปูหม้อไฟบรรลัยกัน
อืม
อือหือ นี่ไปฮะ มันมีชาบูอะไรในโลกนี้ที่ทำได้อีกทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมาเยอะนะ ไม่ห่วงเครื่องทุกคน เนื้อเน้นๆ อือหือ
บีบไม่หน่อยจะหมดแล้ว
อ๋ออันนี้คืออะไรคะเยลลี่เหรอ
คือปากกา
อ๋อปากกาปากกาเยลลี่ก่อน
อืม
ไม่ใช่ปากกานี่
อ่ะป้าบีบให้อ่ะต้องจ้าป้าก่อน
จ้า
อ่าน่ารักมาก ได้ไหม
ได้อะ
มันหมดแล้ว
ถ้าหมามาทำอ่ะจ้า
จ้า
อ้าวไม่เห็นชมเลยอ้าวไม่เห็นชมเลยอ้าวไม่เห็นชมเลย
มาม่าก็น่ารักค่ะ
จ้า
ถ้าเกิดถ้าเกิดมาม่าทำอย่างเงี้ยคือขอตังค์แต่ถ้าบีบีจ้านี่คือขอขนมอ่าโอ้ยทุกคน
อืม
ตอนนี้คือไม่รู้เป็นอะไรแล้วนะคือเอาเนื้อมาใส่กับขนมจีนกินกับน้ำยาแล้วฮะ อือหือ
อืม
ตัววีน่ะ
อะไรนะคะลูก
อืม
สีกิ้งป๊าป๊า
อือหือ
อื ม
มันเหมือนขนมจีนหม้อไฟอะมะ
อืม
ไม่ลืมหูลืมตาแล้ว
อร่อยอร่อยมาก
พริกแกงฝีมือแม่เองนะฮะออกมาเป็นแบบนี้เลยสมัยก่อนที่แบบบ้านเรายังแบบขายกับข้าวเมื่อก่อนบ้านเราขายกับข้าวนะขายในหมู่บ้านกันเองอ่ะแม่ขายขนมจีนน้ำยาปูอ่ะทุกคนต้องต่อคิวจองกันนะไม่งั้นไม่มีนะอ่ะ
อืม
นี่ทุกคน มันน่ากินไหมอ่ะสำหรับเฮียคือมันน่ากินมากเลยอ่ะ อืม
ป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊าแปลกหน้าป๊าป๊าดิ
อะไรนะคะ
มีแปลกหน้านะ
เนี่ยไปแปะปลาปลาแปะคืนได้ป่ะนี่ปลาแปะนี่
โคนี่ โคนี่อ่ะ
เอามาโพนี่เหรอ
ใช่ไหมแปลกกับป๊าดิ
บีบีนั่งสิป้าป้าเมื่อย
แปลกข้างหลังน่ะ
บีบีแปะป้าตอนไหน
แปลกป๊าตอนนี้
แปะเป็นม้าโพนี่ใช่ไหม
ใช่ไหมข้างหลังอ่ะ
แต่ข้างหลังนี้เลยเหรอแล้วป้าป้า
ใช่
อืม
ทำยังไง
แล้วป๊าป๊าเลยติดแล้วป๊าป๊าชอบงุยงิดอ่ะงุยงิดอ่ะงุยงิดอ่ะ
โอ้ย เขาพูดอะไร
เขาเอาสติกเกอร์ติดข้างหลังป๊าแล้วก็โดนป๊าป๊าหงุดหงิดใส่
โอ้ยหงุดหงิดนะใช่ป่ะว่าหงุดหงิดเหรอ
ใช่ดิ
อ๋อป๊าทำงานอยู่
แล้วบีบีเสียใจไหม
บีบีเสียใจไหม
เสียใจ
หรอป้าขอโทษนะแล้วบีบีร้องไห้ไหม
เสียใจเสียใจนะ
ทุกคนดูนะเดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดูว่านี่คือปูเน้นๆเลยอ่ะกินปูเข้าไปแบบนี้เลยทุกคน อืม มาปูเป็นก้อนเลยอ่ะทุกคนพื้นท้องวัวมันก็จะแบบไขมันเยอะๆนิดนึงแล้วก็จุ่มลงไปแบบนี้เลย ทิ้งไว้อย่างนี้เลยมามะอ่ะทุกคนดู
ขออนุญาตเอาหนังออก
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวจริง
ทุกคนไปฮะ
ป๊าป๊าขอซอสหน่อยค่ะ
เฮ้ยม้าหมูอร่อยเฮ้ยหมูอร่อยกว่าเนื้ออีก
หมูละลายเลยอ่ะ
จิ้มเลยค่ะ มาทำฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าต้องจิ้มอันนี้เขาเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าน้ำจิ้มอันนี้คืออะไรยากินุกุทุกคน
อืม
เป็นไง อร่อยปะ แม่มาถึงนี่จ้วงจ้วงจ้วงไม่ถามอะไรเลย
มันต้องสีนั้นแหละ
ใครเคยอุดหนุนแม่มาเมนให้เราหน่อยค่ะเนาะ
ไม่ต้องบอกว่าตอนที่แม่ขายข้าวในบ้านอ่ะไม่ได้กำไรหรอกเขาให้เยอะแล้วลูกค้าในหมู่บ้านนะคือติดแกประจำเลย
ไม่เคยลงเลยนะ
ติดแบบไม่ได้ติดอาหารนะติดเงินติดเงินติดเงิน
จบเลย
ไม่ค่อยจ่ายแม่กินอันนี้ดู
ไม่กิน
หมู
ไม่เอายัง
แม่ตัวอ้วนอ่ะแม่
มันไม่ไหวแล้วบาส
อายุเยอะขนาดนี้จะกลัวทำไม
หมอบอกให้ลดหมอบอกให้ลดหมอบอกให้ลดถ้าไม่ลดนะเบาหวานความดันมาแน่ ใช่ปะปะ
ไอติมหกป๊าป๊าไอติมหก
หกตรงไหนคะ
ของมือ
หกใส่มากเปล่า
หก หกแล้วก็เจ็ดไง
อืม
ป้าถือเขาไม่ชอบมุมเลอะค่ะ
นี่
หกเหรอ
หก
หกแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดใช่ไหม
อ้าว เนี่ย
มาลงหน้าก็
ได้เยอะมาก
Thank you มาก
thank you มากเป็นไง
ป๊า
บอกป้าก่อนหกแล้วใช่ไหมมันหกใช่ไหม
ต้อง ได้
ไม่หกแล้วก็เจ็ดไง
<laughs>
เล่นมุก มาอิ่มใช่ไหม เริ่มแล้วทุกคนกินก็ได้แค่นี้เหรอแม่เขาถามเพื่อนเพื่อนถามหมดเลยว่ากินไม่หมดแล้วทำยังไงคะ
แจกครับ
แจกด้วยนะแต่อย่างนี้แจกไม่ได้ทุกคนอันนี้
แต่ไม่ได้เอาในนี้นะเอาใน
ไม่ได้ในนี้คือเรามีเหลือไว้นะเรามีแบบเก็บไว้
ไม่ได้เหลือในหม้อ
อืมทำแล้วแบบทำเยอะเนาะ
อืม
ก็แจกบ้างกินแล้วก็เก็บไว้กินบ้างตอนเช้าตอนเย็น แบบนี้ฮะ
ถ้าไม่แจกตอนเช้าก็เก็บไปกิน
อืม
เราไม่ได้ทิ้งอาหารนะคะเพราะว่าแม่ไม่ให้ทิ้งอาหาร
อืม
ไม่ได้เลย จะโดนไง
อืมนี่แม่คือกินเอากินเอาไม่มอง
พอแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่มองเพื่อนๆเลยอ่ะ
อยู่มะ
โอเคทุกคน
บีพีเละหมดแล้ว
น้ำยาปูชาบูใครจะไปทำตามก็ไปทำได้นะทุกคนนะ
ไป ไปซื้อของแล้ว
หรือใครจะกินน้ำยาปูกับขนมจีนก็กินได้ผ่านไปอีกหนึ่งชาบูแล้วทุกคนเราจะไปสิ้นสุดที่ชา
เช็ด
แต่ถ้าถ้าทุกคนทำมาบุ๊กแนะนำว่าให้ใส่หางกะทิเยอะกว่านี้เนาะแม่เนาะ
บูอะไร
ใช
เพราะอันนี้มันข้นไปนิดนึง
่ ใช่
ทำไมอาหารกะทิต้องใส่เยอะ
ถ้าใส่หางกะทิเยอะมันก็ยังจะแบบ
แล้วก็ตับเปียก
อารมณ์จุ่มชาบูได้ไงป้านึกออกไหมคะ
ก็มันก็เข้มข้นไง ก็แล้วแต่เลยจะเอาข้นจะเอาใช่
น้ำมันก็จะใสๆกว่านี้นิดนึงแต่ว่าความที่เราชอบอะไร
อ๋อ
ป้าป้าตัวดิไปตัวดิ
แบบนัวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเลือกที่จะใช้แต่หัว
เข้มข้น
ป้าตัวดิ
กะทิ
ใช่
ของเราคือเข้มข้นเกินไปทุกคน
ใช่
เกินไปเลยค่ะ
นะ แล้วตอนนี้ หมูกับเนื้อเมตรของเราก็เหลือประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเก็บไว้กินต่อใน
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันในคลิป
วัน
TikTok ค่ะ ดูว่าเราจะทำอะไร
ขอบคุณทุกคนที่คอยดูพวกเราและคอยแชร์คอยแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะทุกคนนะยังไงก็เราจะตั้งใจคิดเมนูดีๆ
มาหา
ฮะ
มาอยากเป็นขโมย
เอาเป็นหมอเดี๋ยวได้เลยให้ป้าป้าส่งเรียนเออดีมาก
โอ้ยจะเป็นหมอเหรออ่ะงั้นก็บอกเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายก่อนสำหรับวันนี้
พ่อโกปีน้องแม่พากัน
สวัสดีครับผ
ได้ค่ะคร
มบั๊ายบา
บโอ้โห
ยจุ๊บโอ้
โอ้ย
ย